สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมพามาเที่ยวชม บ้านหนองโกวิทอีกแล้วนะครับ หมู่บ้านที่มีฝีมือด้านทอผ้าขาวม้า วันนี้ผมเข้ามาแล้วเป็นวันพิเศษที่เขาต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วก็ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองกันเลย ก่อนเข้ามาในศูนย์ของเขานะครับ ก็ต้องสแกนกันก่อน แล้วก็ลงชื่อกันก่อนนะครับ ผมก็ลงชื่อเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ พี่น้องก็ต้อนรับอย่างดีอ่ามาสแกน ผ่านไม่ผ่านนี่อย่างนี้เลยนะครับ สามสิบหกจุดสี่ แล้ววันนี้ผมโชคดีครับ ผมมาเจอท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสามสิบสวัสดีครับนายกครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นายกพาเที่ยวชมหน่อย อันนี้อะไรนายก
ครับครับอ่าอันนี้อย่างของอร่อยครับเป็นน้ำยา
น้ำยาปลาช่อนเลย
ครับ น้ำยาช่อนเลยฮะ
ครับผมและเนี่ยแหละครับนายก
ครับ อันนี้เป็นหลามอ่าหน่อไม้
หลามหน่อไม้อ๋อนี่
ครับผมอร่อยมากนี่อร่อยมาก
น่า ครับผม
หลามหน่อไม้
แล้วตัวนี้ก็ขนมจีนเดี๋ยวเข้ามาขึ้นตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอจับเสร็จก็มาขึ้นบนนี้ฮะ
ครับผมฮะ
เหนียว
ครับผม
ผักสดจากสวน
ครับ
ที่ชาวบ้านปลูกกันเอง
ครับผม
ครับ
อ๋อนี่ข้าวเหนียวครับ
เยอะแยะมากมาย
นายกตำบลเขาสามสิบนี่ถือว่าเป็นตำบลแห่งขนมจีนเลยใช่ไหม
ครับก็ก็ถือว่าเป็นเช่นนั้นเพราะว่าพื้นเพคนทำขนมจีนจะมาจากทางภาคอีสาน
ครับผม
แล้วขนบธรรมเนียมประเพณีก็จะกินขนมจีนกันอยู่เป็นเนืองนิดอ่ะ
ครับผม
แล้วก็เลยนำสิ่งเหล่านั้นที่เป็นภูมิปัญญากลับขึ้นมา
ครับผม
หลังจากที่เราไปซื้อที่โรงงานเขาทำใช้โรงงานทำอันนี้เราใช้ตำมือหมักแป้งหมักแป้งเป็นสิบสิบวันกว่าจะได้แล้วก็มาทำมาตำมาปรุงมาบีบนะครับเป็นเส้นมาแล้วมันเส้นนุ่มเหนียวหอมนะครับอ่าเรียกว่าเป็นสูตรดั้งเดิมเลยฮะ
ฮะ ครับ อ๋อ ฮะ ครับครับ ฮะ ครับผม
อ่ะยังไงก็เชิญชวนมาลองชิมกันดูนะครับ
เดี๋ยวนายกพากินวันนี้ครับผมครับผม
อ่าอ่าเดี๋ยวนายกพากินครับวันนี้
ฮะ
ฮะ
นี่หนุ่มๆสาวๆก็มาช่วยกันตำแป้งนะครับ นี่เลย เอ่อ ตรงนี้ก็กำลัง
ปลาจ้า
ทำน้ำยาทำน้ำยาตรงนี้นะครับ บ้านหนองโกวิทนี่เขาสุดยอดในเรื่องของการปรุงอาหารแบบ เล่าๆบ่เป็นอีสานเนี่ยเล่าๆครับผมเล่าๆอพยพมาแต่เวียงจันทน์พุ่นนะพี่น้องเฮาเออพุ่นละอืม อ่า เรามาชมขั้นตอนการบีบนี่กดลงไปแล้วก็สายสายในน้ำร้อนๆสายเอวด้วยไหม อันนี้หางเครื่องเก่าด้วยนี่ เออว่าไปพุ่นนะแล้วเสร็จแล้วก็เตรียมตัวช้อนขึ้นมา นี่ พอมันลอยขึ้นมาแล้วก็ตักขึ้นมาเลยนะครับ ตักขึ้นมาแล้ว ตักขึ้นมาแล้ว ตักขึ้นแล้วไปไหนต่อ
ไปไปอันนั้นไป
ไปแช่น้ำเย็น
แช่น้ำเย็นค่ะ
เสร็จแล้วก็มาใส่กับน้ำเย็น แล้วก็มาลงน้ำสอง
ลงน้ำสาม
แล้วก็มาลงน้ำสาม น้ำสามแล้วก็ผ่านคนจับนี่จับ ต้องเลือกคนจับที่สวยๆถ้าไม่สวยห้ามมาจับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่นบอ
แม่นแล้วค่ะ
เออจับอ่ะสันจับเบิ้งให้จะจำไดม้วนม้วนม้วนจับเป็นเป็นเซนเซนเซนวันนี้เราจะได้กินขนมจีนเส้นสดจากบ้านหนองคูวิทนี้ แล้วก็มาวางเรียงใส่ตะกร้าแบบนี้จ้า มีความสุดยอดก็คือตรงนี้นะครับก็เอาแป้งขนมจีนบางส่วนเนี่ยมาปั้นเป็น ชิ้นๆแล้วก็ห่อด้วยใบตองห่อด้วยอันนี้ใบอะไรเนี่ย ใบกระท่อม <laughs> ไม่ใช่ ล้อเล่นอ่านี่ก็เป็นแจ้แป้งจี่นะครับนี่เป็นรูปทรงแบบนี้แล้ว คุณผู้ชมครับ ก็ได้เวลาความอร่อยชาวบ้านก็ทำขนมจีนกันอยู่นะครับแต่ผมก็หลีกปีกวิเวกมาแอบขโมยน้ำยาปลาช่อนเขาใส่ราดขนมจีนเส้นสดๆอย่างนี้แล้วผมก็ อือหือ น้ำยาหอมมาก ปลาช่อนเนี่ยก็เนื้อก็แบบ เข้ากันกับในส่วนของน้ำยาจริงๆอืม มีคนมาแย่งกินว่าไม่รู้ ผมว่าอาจมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ข้างหลังผมก็เป็นได้ อืมไม่สนใจครับ ไม่ใช่ความอร่อยดีกว่า อืม อืม สุดยอดของความอร่อยนะครับเพราะฉะนั้นทุกวันจันทร์เขาจะมีการทำขนมจีนเลี้ยงกันที่นี่แล้วก็ใครที่มาก็ก็ขายเป็นขนมจีนเส้นสดนะครับ ถ้ามาก็ติดต่อที่หมายเลขนี้แล้วกันแล้วคุณจะไม่ผิดหวังวันนี้ผมด้วยกับท่านนายกและก็ผู้บริหารในส่วนของ อบตเขาสามสิบนะครับเราก็ได้มาลิ้มลองความอร่อยกันจนอิ่มหนำสำราญโอเคครับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ พบกับหมูท้านฟ้ากันใหม่สวัสดีครับขอบคุณครับ